โอเคครับ ก็มาต่อนะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็จะมีการเหมือนกับเขาเรียกว่าทำให้มันสามารถดึง session ได้แล้วนะครับ ซึ่งในเคสเนี่ย flow มันก็จะเขาเรียกว่าวิ่งมาที่ปลายทางนะครับ ที่ ตรง API route นะครับ ตรงนี้นะเพื่อมาทำการมาดึง session ตรงนี้ถูกต้องไหมนะครับแล้วเราก็ทำให้เขาเรียกว่า slice นะฮะ ของตัวนี้เนี่ย มีฟังก์ชันให้ สามารถทำการ get session ได้แล้วนะครับ รู้สึกจะอยู่ที่ ขออนุญาต search หาก่อนนะครับอ๋อเหมือนจะยังไม่ได้ทำตรงนี้ คลิปที่แล้วเนี่ยไม่มีให้ดึง session นะเดี๋ยวต้องทำการเพิ่มเข้าไปตรงนี้ เพื่อที่จะ มี process ที่สามารถ restore session ได้ ตรงนี้เนี่ยตัวต้นแบบผมจะมีแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในตัว user slice นะครับ รู้สึกจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะก๊อปมาเลยนะครับ แต่ก่อนก๊อปผมก็อธิบายให้ฟังก็คือเนี่ยมันก็ทำการไปเรียกเจ้าตัว service ที่ชื่อว่า get session ซึ่งจะไปดึงค่าจากคุกกี้นะแล้วก็วิ่งไปที่ next API ที่ผมเกริ่นให้ฟังในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ดึงออกมาหลังนั้นก็ทำการเช็คนะครับว่า response เนี่ยมัน valid ไหมนะครับ ถ้า valid เนี่ย <coughs> ตรงนี้เนี่ยเราจะถือว่า เอ้ย เขาอะน่าจะเคยล็อกอินหรือเคย authent ผ่านก่อนหน้านี้ เราก็จะคาดหวังว่าในเคสนี้เนี่ยมันน่าจะมีข้อมูลของ session ก่อนหน้านี้ ผมก็จะทำการ restore นะครับ เจ้าตัว โทเค็นหรือ JWT เนี่ย มาทำการเก็บไว้ที่นะครับเจ้าตัว header ของ Axios นะครับ เพื่อที่ว่าในการยิง request ครั้งต่อไปเนี่ยมันจะได้แนบตัว authorization หรือตัว token ไปด้วย นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะขออนุญาตก๊อปมาก่อนนะครับเพื่อจะไม่เสียเวลาในเรื่องของ logic นะครับ ผมจะก๊อปวางนะครับ อันนี้ก็จะส่งผลทำให้เจ้าตัว เขาเรียกว่า user slice ของเราเนี่ยมีฟังก์ชันให้โลกภายนอกเรียกเจ้าตัว get session ได้ละ แต่ก็อย่าลืมว่าฟังก์ชันนี้เนี่ยเพื่อให้มันสามารถที่จะไปอัปเดต state อะไรพวกนี้ได้เนี่ยเราก็ต้องหุ้มมันด้วยตัว create async thunk นะครับที่ผมทำให้ดู อันนี้เราก็ต้องมานั่งดักเคสใช่ไหมเคสนะครับ อันนี้ก็จะมีเคส login แล้วเราก็จะทำการดักเคสเพิ่ม อันนี้เคสจะเป็นเคส logout นะฮะผมจะเขียนเข้าไปเคส logout อันนี้ก็จะมีเคสหนึ่งก็คือเคสที่เป็นอะไร เคสของการ get session นะครับ แล้วก็ทำการเขาเรียกว่า builder dot นะครับ as case แล้วก็ดักเคสที่เป็น get session นะครับ แล้วก็ดักว่ามัน fulfill ไหมนะครับ ถ้า fulfill จะทำการอัปเดต state อะไรบ้าง ซึ่ง logic เนี่ยผมก็ขออนุญาตไปดูตัวต้นแบบผมนะครับ ก็จะเห็นว่าในกรณี get session ถ้าเกิด fulfill เนี่ยนะครับ อันนี้คือจะเป็น fulfill นะครับ ก็จะมี เช็คนะครับว่าทำการอัปเดตเจ้าตัว flag นี้ให้เป็นค่าเป็น false การอัปเดต flag นี้ก็คือเพื่อจะบอกว่ามันผ่านกระบวนการการพิสูจน์ไปแล้วว่า login ผ่านหรือไม่ผ่าน นะครับ พูดง่ายคือไอ้ตัวเนี้ยที่ผมเคยบอกว่าจะใช้ในการ บอกว่าให้หน้าจอเราเนี่ยตอนจังหวะที่มันมีการ refresh ครั้งแรกเนี่ยให้เป็น loading ก่อนหรือไม่ loading ก่อนนะครับ อันนี้ก็ทำการตรวจสอบว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการ get session เนี่ยมีโทเค็นไหม ถ้ามีนะครับก็ทำการเขาเรียกว่า restore token ที่ได้จาก session เนี่ยกลับไปยังตัว state ของทาง Redux นะครับเพื่อบันทึกเอาไว้ ส่วนนี้ก็จะเป็นข้อมูล user นะครับที่อาจจะต้องมีใช้นะครับ อันนี้ก็ flag เพื่อเป็นการบอกว่าเขา login สำเร็จแล้ว ตรงนี้ผมขี้เกียจมานั่งใส่ logic เองนะครับ ผมก็จะก๊อป วางเข้าไป คราวนี้ก็เนื่องจากว่าตัวนี้มันจะเอาผลลัพธ์นะครับที่วิ่งจากบริเวณ get session ตรงนี้ มาด้วยนะครับ ดังนั้น ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราต้องการให้มัน pass ผลลัพธ์กลับมาด้วยเราก็ต้องใส่คำว่า action เข้าไป ซึ่ง action ก็จะบรรจุ payload payload ก็คือไอ้ผลลัพธ์นั่นเองนะครับ คราวนี้เนื่องจากว่ารู้สึกว่าในเคสเนี่ยมันจะไม่มี field นะครับ state ผมจะไม่มี field user อยู่ อันนี้เหมือนจะเบิ้ลมั้งครับโอเค ไม่มี field user อยู่นะครับไอ้ตรงนี้เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะพูดในคลิปหน้านะครับ อันนี้ผมจะคอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงพอดีตัวต้นแบบกับตัวที่ผมทำเนี่ยมันอาจจะไม่ได้วางโครงเหมือนกันเป๊ะๆแต่ผมขอไปอัปเดตในคลิปหน้าว่าเราควรจะเพิ่ม field ที่ชื่อว่า user ขึ้นมาไหมนะอาจจะเป็น optional แทนนะครับ เอาล่ะในคลิปนี้เนี่ยแค่นี้ก่อนนะครับ พูดง่ายคือใส่ ตัว logic นะครับส่วนของการ get session เข้าไปในของส่วนของ user slice แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะค่อยทำการมาเรียกนะครับสไลด์ตรงนี้ ผ่านตัว นะครับ component ที่ชื่อว่า auth provider ซึ่งไอตัวเนี้ยจะถูกเรียกทุกครั้งจังหวะที่เรามีการ refresh หน้าจอ ให้นึกภาพว่าถ้าเกิดเรา refresh หน้าจอเนี่ยนะครับ refresh หน้าจอเนี่ยนะครับ มันก็จะต้องเหมือนกับพิสูจน์ทุกครั้งว่า user เคยล็อกอินอยู่หรือเปล่า ถูกต้องป่ะนะครับ แล้วก็ state มันก็ถูกเคลียร์ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยต้อง มีการดึง session ซึ่งเราจะทำการเขียนโค้ดในการดึง session เพื่อพิสูจน์ว่าก่อนนั้นเนี่ยเคยล็อกอินแล้วหรือเปล่า นะครับที่ตรงบริเวณนี้เอาล่ะคลิปนี้คงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ